สวัสดีครับผม วันนี้เดี๋ยวผม ไปถ่ายคลิปไถ่มาให้ดูแปดไร่อยู่หลังบ้านนู่น หกศูนย์ใส่ยางเดิมแล้ว พอเพิ่งอันนี้ปุ้ยเพิ่งผสมปุ้ยซื้อปุ้ยมากระต่าย สิบลูกยูเรียซ่อง รวมกันเป็นสิบ ผสมเอา งวดก่อนผมใช้ไอ้นี่มงกุฎนี่ครับล้อยางบังอยู่นี่ มีแต่คนถามว่า ชื่อยางชื่ออะไรเนี่ย ผมก็ <laughs> บอกมันอ่านแปลกๆดูฮะชื่อยาง ยี่ห้อยางของผมนี้นะ สิบสี่จุดเก้าทับสามสิบนะขอบสามสิบนะยางผมสิบสี่จุดเก้านะ บางคนบอกสิบสองจุดเก้าทับสามสองนี่ครับยางเดิมครับสิบสองจุดเก้า เป็นยางกระทะเดิมมัน อันนี้มองไม่เห็นเลย อันนี้บิดโตนนะ เนี่ยครับเขียนอยู่ โอเคเดี๋ยวพ่อมาไทย เดี๋ยวพ่อมาช่วยน้องคันคันพ่อไม่ไม่ค่อยมีน้ำมันมีอยู่เหมือนกันและคอหนึ่ง หกต้นมี ครึ่งทั่งโอเค มืดๆมาแล้วครับนู่น ต้องคัน ไปเรื่อยๆโอเคเดี๋ยวผมถึงนาเดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดู โอเคครับถึงนาแล้ว เดี๋ยวมาถ่ายคันหกต้นให้ดูให้ให้น้องเขาครับ คันน้องผมใส่คนละรูนะสลักรูสลักอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูคันผม ผมใส่รูหน้านะซัมเมอร์ เนี่ยครับรูหน้ามันมีสองรูใช่ไหม แต่คันนู้นอ่ะคันอันนี้ผมใส่รูหน้า ควบคว้าผมใส่รูล่าง ไม่เหมือนกันนะทุกคนเนี่ยเห็นปะ และสลักอันนี้ผมใส่ รูที่ต้องจากข้างบนลงมา เดี๋ยวคันนี้จอดก่อน มาให้ดูหกตุ้น ผมสร้างสปริงไว้แล้วนะ ห้องช่างปุ๊ ใช่ไหมเออใช่ <laughs> จำชื่อไม่ได้แล้วสร้างมาสองตัว สั่งคันนู้นมาเอารอบสามพันห้ามาใส่คันนู้นเอารอบสี่พันห้ามาใส่คันนี้ จะลองสปริงกันเข้ามั้งเขาบอกแก้วดี ก็เลยจัดมาเลยต้องตัว <laughs> เดี๋ยวมาดูหกต้นครับ เดิมๆนะ รอสปริงสักครู่สั่งไปแล้วสามสี่วันไม่มาเลยวันนี้วันอาทิตย์แล้ว พอช่างบิ๊กนะ ผมใส่ ข้างกิจ อุ่นวะ มีแปดไลท์ พุ่งดีไหมทุกคนดินพุ่งไหมเข้าลึกไหม <laughs> อันนี้ผมเปลี่ยนใบใหม่ เดี๋ยวรอซื้อสปริงไส้ให้น้องผมดู ให้มันลองไส้ดูว่าเป็นยังไงมั่ง แต่ไส้ไปแล้วมันก็ต้องบีบน้ำมันเข้าน้อยจะได้ประหยัดประหยัดหน่อย อันนี้เดิมๆครับ เกียร์ซี่โลซี่นะผมไปไม่ไปแล้วแค่หายหนึ่งหายต้องอ่ะ ดูครับอ่า ดินซุยๆเลยกำลังซุยเลย ดินตายปอดิเนียลครับดินขี้เป็ดอ่ะ ผมไปโลซี่ ไปเรื่อยๆ ยังอีกคลิปนึงเดี๋ยวผม ถ่ายนี้ให้ดูว่า งานจับงานมาเป็นยังไงมั่งมันมีไล่ เขาเรียกว่าไงดี มีไล่แบบเออ การจับงานจับอะไรไพ่อะ บางคนแบบที่ออกรถไม่ยังไม่รู้ เดี๋ยวผมทำให้ดู บางคนรู้แล้วก็ ก็เรียกเขาเข้าครับ <laughs> ดูแล้วก็ดูไป บางคนเขาเก่งแล้วครับ ไม่ต้องบอกก็มันมีหลายแบบ ผมบอกคนที่ไม่รู้นะมาดูได้ อันนี้ดูไพ่ปกติไปก่อน หกโลสี่ต้น รถสี่ปีแล้ว ยังไม่ได้ล้างเลยงานมีเรื่อยๆครับนิดๆหน่อยๆ ดูแดดครับ คนมาอยู่นู่น ดินกำลังเทตุยเลยทุกคนเลย เข้าลึกไหม โอ้โหดีจังเลย อันนี้น้องผมเขาถ้อยบางคนเข้าวกวกไปนู้นนะ แต่โซมาพอจะถ้อยกลับไปนี้อันนี้จับริมนะงานผม งานจับริม คนอื่นเรียกไงไม่รู้ผมเรียกจับริมไปก่อนละ จับลิงจับกลาง จับค้างเข้ากลางมีหลายแบบ <laughs> ในนี้ผมดูนาเขาด้วยนะนาค้างเขาต่ำหมดเลย เขาก็เลยจับริม จุ๊บ อุ้ย มาขยีบมาไปเรื่อยๆ โลซี่ชิวๆโดนเหยียบสมั้งกู เดี๋ยวรอให้น้องผมเยียบๆแล้วก็แล้วกัน เยียบๆหน่อย ดูครับ เหยียบก็พอๆกับพวกหายหนึ่งหายซ่องแหละโรตี้อ่ะ เอ๊ะใส่สปริงด้วยยิ่งไปใหญ่เลยโอ้โหฟุ้งกระชูด ยังเรียบไม่หมดเลยเนี่ยอยากได้โบใหม่เลยพ่อ โบดีแม็กไงสามพันเนาะ ใส่แก้วเลย แรงน่าดู ครับการเสร็จแล้ว การหกป้องพวกมันจะเงียบๆหน่อยท่อเดิม <laughs> ไม่อยากเปลี่ยนท่อ ร้อนมากคนพ่อมาได้เอาหมวกมาด้วยโอ้โห กระชูดเลยครับดินนี่ผ่านเจ็ดนะ โอ้ผ่านหกไปใหญ่เลย <laughs> ผ่านเจ็ดไปยี่สิบสี่ ก็ตาค้าง แค่นี้พวกมันยางเล็กนะน้าสัมผัสมันน้อยไปหน่อยถ้ายางใหญ่แรงเลือกกว่านี้ ในงานนี้พวกน่าจะลาเก็บแล้ว มันก็มีเรื่อยๆทุกคนพวกแปลงผักแปลงอะไร แต่มันมาได้ลุยน้ำค่อยชั่วหน่อย <laughs> ถ้าลุยน้ำก็จะเปอะปะไปหน่อยงานปั้นหมดเลยครับ ที่จริงอันนี้แหละว่าจะปั้นอันนี้แต่เขาบอกให้ไทยพี่ผมบอกให้ไทยก็เลยมาจัดไปเลย ไทย ยาเยอะด้วยครับ พวกเขาดิดพวกอะไรเยอะแยะ เนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยล้อสองพันไม่ถึงสองพันด้วยประมาณพันแปด เสี่ยงไปเรื่อยๆนิ่งๆ เก็บสายกลางเอาผมจับริมพวกว่างี้แหละ บางคนเขาจะจับเอ้ยเก็บต้องล็อบมั้งเขาผมเก็บประมาณสามสี่ล็อบมันจะได้กว้างๆหน่อย จะได้ไม่เป็นแอ่งตรงกลาง แต่ดินฟูดีจังเลยทุกคนเนี่ย อย่าตากไว้ เดี๋ยวพวกตอวิดหนามจากนี้แหละแม่น้ำอยู่ไกลๆแม่น้ำ เข้าบ้านผมตรงนู้น เข้าตัวม่วง โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอคลิปนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูว่าจับงานเป็นไงมั่ง โอเคเดี๋ยวไปเจอกันคลิปครับผม